ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ นี่คือบักตูมมะตูม เดี๋ยวมื้อนี้สิมาผ่าบักตูมกินกับข้าวเหนียว สมัยโบราณเพิ่นสิกินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับเป็นบายเขาเอิ้นบายเนาะภาษาลาววรรณคำเอิ้นบาย แต่ถ้าภาษาไทยเขาเอิ้นบีบคั้นนะครับนี่ครับนี่นี่มะตูมนะครับ แต่ผลน้อยมากผลเล็กผลเล็กนะครับ เดี๋ยวจะมาดูที่ผ่าแล้วเสียวข้าวเหนียวมาใส่จังซี่นะครับแล้วก็สิบีบเข้าไปจังซี่นะครับ ให้เนื้อมันเข้ากันนะครับ ให้เนื้อมันเข้ากันกับตูมนะบักตูม จริงๆบักตูมนี่ตัวเนี้ยมันต้องต้มก่อนแต่เฮาบ่ต้มครับ เพราะว่าถ้าต้มแล้วมันนานได้กินครับ จักยามใดสิได้กินเจ้าของบ้านเนี่ยบ่ค่อยได้อยู่ครับ <laughs> นี่นี่นี่ครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวเฮาบายใส่ก่อนนะครับเด้อบายใส่ก่อน นี่คือกินได้เลยแซ่บนะฮะนี่คือของโบราณนะฮะที่หากินยากที่สุดนะบักตูมตัวนี้แทบสิบ่มี เพราะว่าต้นบักตูมถูกตัดนะครับถูกตัดไปเลย ไปเฮ็ดฟืนดังไฟ ไปเฮ็ดสู่แนว เอาไปมาต้นไม้เลยหมดฝนบ่ตกตามต้องฤดูกาลนะครับเฮ็ดให้บ้านเฮาบรรยากาศฤดูบ่ตรงตามนะครับทำให้บ้านเฮาแห้งแล้งแน่ฝนมาแน่นี่นี่ต้นไม้เนี่ยเขาเรียกว่าต้นมะตูมนะแต่ผลมันกินได้นะครับนะใครอยากลองกินดูนะครับนะลองทำดูนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ ติดตามได้ที่อำพลอุบล chanal นะครับ สวัสดีครับ